สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น QA QA มาอีกแล้วนะครับพอดีมันมีคำถามจากไม่ใช่คำถามมันเป็นประสบการณ์ดีกว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์ เกี่ยวอะไรกับมีดวะไม่เกี่ยวเลย ไปเป็นเพื่อนเราได้นะครับใน Line Official มันจะมี QR Code แอดไลน์เข้าไปในนั้นก็จะรับสื่อโฆษณารายวันว่าที่ร้านมีอะไรขายมั่งมีโปรอะไรมามั่งมีอะไรเข้ามาใหม่มั่งนะครับก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราก็ เป็นร้านบ้านๆนะทั่วๆไปนะครับสนใจก็เข้าไปติดตามในนั้นหรือเข้าไปสนับสนุนผมก็ขอบคุณมากนะครับหรือใครมาที่หน้าร้านหรือนั่งดูเป็นกำลังใจให้ผมก็ยังดีวันนี้เรามากับคำถามเพื่อนๆเพื่อนเขาสงสัยนะครับเขา ผมเล่าให้ฟังก่อน เขาไปคุยกับคนใน Facebook นะครับแล้วที่เขามีโพสต์ขายของเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วเขาก็เอารูปมาให้ผมดูว่าครูไอ้อย่างเงี้ยมีดแท้ป่ะสมมุติเป็นเล่มนี้นะ ถ่ายรูปมาให้โป้งโป้งเนี่ยมีดแท้ป่ะ จากประสบการณ์ใช่ไหมผมดูแค่รูปมันตอบไม่ได้นะครับบางทีอ่ะ คือสินค้าบางอย่างเนี่ยเราพอจะรู้นะครับมันมีก๊อปปี้หลายอย่างนะฮะเอาก๊อปปี้เลเวล1ก่อนก๊อปปี้เลเวล1คือ เอายี่ห้อเข้ามาแต่มีดรุ่นอะไรก็ไม่รู้หน้าตาก็เปลี่ยนไปเลยอ่ะแบบคนละเรื่องเลยอ่ะสมมุติ เอามีดเอาสมมุตินะก๊อปมีด Spyderco แต่คุณทำมีดหน้าตาแบบนี้มา แต่เอาแมงมุมมานะ อะไรอย่างเงี้ยนี่คือก๊อปเลเวล1คือ ไม่รู้ทำไปเถอะเอายี่ห้อมาเหอะสกรีนไปเหอะอะไรเงี้ยสกรีนในกงไนกี้สกรีนไป ลายอะไรก็ช่างแม่งไปสืบค้นไม่เจอด้วยนะไม่เจอคล้ายๆด้วยไปคนละทางเลยไออย่างเงี้ยก๊อปเลเวล1มันจะไม่มีกล่องด้วยนะพวกเนี้ยมันจะใส่ถุงมา ก๊อปประเภท2นะครับอันนี้เป็นความรู้นะใครตามฟังดูก็เผื่อเป็นประโยชน์นะเว้ย ก๊อปประเภท2ก๊อปเหมือนเลย เหมือนแบบนี้เลย มีกล่องด้วย เหมือนเลย มาพร้อมกล่อง มีรุ่นนะมีรุ่นด้วย <laughs> อันนี้ก๊อปน่ากลัวที่สุดนะเราจะเจอในกลุ่มของ Cold Steel CRKT นี่ เจอบ้างแต่อาจจะไม่ตรงรุ่นคือแม่งทรงแบบสไตล์ CRKT เลยกล่อง CRKT ด้วยแต่ข้างในไม่มีโมเดลแต่ Cold Steel เนี่ยมีโมเดลด้วยนะโมเดลเหมือนรุ่นอย่างนั้นเลยเช่นโคบันอะไรเงี้ยโคดโฟอย่างเงี้ย มีรีคอนก็มีเหมือนเลย อันนี้เขาเรียกก๊อปเลเวล2นะครับ อันนี้นั่นคือก๊อปขั้นสุดแล้วนะก๊อปขั้นสุดแล้วนะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับอันนี้น่ากลัวที่สุดเลยนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยอันนี้น่ากลัวที่สุดคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนขายครับ <laughs> แล้วที่น่ากลัวคือคนขายที่ไม่รู้ด้วยนะ นี่ยิ่งน่ากลัวใหญ่หรือคนขายที่รู้ก็น่ากลัวนะครับเอาแบบแรกก่อน เอางี้ย้อนเวลาให้ฟังก่อน สมัยผมเนี่ยนะมันจะมีตลาดมืดนะครับใครทนฟังได้ก็ฟังนะ <laughs> มันมีตลาดมืดที่คลองถมผมจะชอบไปเดินจับของนะเขาเรียกว่าไปจับของ ไม่ใช่ไปจับเขานะแบบไปเดินเลือกค้นหาสินค้าที่มีคุณภาพในราคามือสองเด็กสมัยก่อนจะชอบมากสินค้ามือสองและมันมีของดีด้วยจริงๆเชื่อไหมสมัยก่อนเนี่ยมันมีพวกที่เขาฝึกคอบบ้าโกอ่ะแล้วเขาก็เอาของมาเทรดกันอ่ะมันก็จะอยู่ในตลาดมันเป็นของอเมริกันนะเว้ยของแท้ด้วยนะ วางตามเสื่อเนี่ยบางทีเราเจอที่ตลาดชลบุรีก็มี ของแท้นะเว้ย หากันน่ะแล้วแบบได้ตีนกบมาเงี้ยโอ้โหราคาไม่แพงเลยเพราะคนซื้อมาก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่รู้มันคืออะไรด้วยขายก็ขายไปอย่างนั้นน่ะ มีพวกมีดพงมีดพับมีด US มีดไอ้กันสมัยก่อนมันมีจริงๆนะ มีปูเสื่อเลยต้องยอมรับว่ามีของขโมยก็มี ของซื้อมาอย่าง ไม่สุจริตก็มี <laughs> มีเยอะของที่มันลงตามเสื่อของก๊อปปี้ก็มีเราก็เลยต้องหาเพื่อนเราไปนั่งดูไปเลือกดูเฮ้ยนี่เป็นไงวะรองเท้ามือสองสมัยโรงเกลือเคยไปไหม ตลาดโรงเกลือที่แม่งมีของมือสองมาของแท้นะมึง ไม่ใช่โรงเกลือเดี๋ยวนี้นะอันนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะสมัยก่อนของแท้นะมึงของบริจาคอะของดีๆทั้งนั้นเลยกระโปรงกระเป๋าของแท้เลยนะยุคนั้นน่ะ ของก๊อปมันมีบ้างแต่ไม่บึ้มบ้ามเหมือนสมัยนี้ โอเคไหมแต่นี่ดีขึ้นมากแล้วนะ ดีขึ้นมากแล้วแต่ก่อนนะแบบของก๊อปมันน้อยแต่ของมือสองดีๆมันเยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ของมือสองเราจับแล้วเราได้เลยเราไปจับของแล้วเราได้ของดีเว้ยเฮ้ยได้ของเก่าเว้ยเอามาขายได้กำไรอีก ยุคนั้นมาพอวันเวลาผ่านมาเว้ยวันเวลาผ่านมาโป้งยุคนี้ มีการโพสต์ขายทาง Facebook มีการให้ดูรูปภาพนะครับ มีกล่องไหม ไม่มีกล่องสำคัญมากนะคุณถ้าคุณอยากจะซื้อขายของอ่ะกล่องเนี่ยเป็นตัวบอกได้เลยว่าสินค้ากลุ่มเนี้ยที่ผลิตปีนั้นน่ะกล่องมันตรงรุ่นหรือเปล่า สำคัญนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมสินค้าบางอย่างอ่ะเช่นมีด Cold Steel อย่างเงี้ยปัจจุบันก็เป็นกล่องแบบนึงจะมีสเปคลงข้างหน้าไว้สมัยก่อนไม่มีสเปคลงนะ จะเป็นกล่องสีฟ้าๆมันค่อยๆเปลี่ยนกล่องมาเหมือนแบบเหมือนมาโดนก๊อปปี้มันก็โดดหนีก๊อปปี้มันก็โดดหนีอ่ะ มันเหมือนอย่างนั้นมันก็โดดไอ้พวกก๊อปก็โดดตามเขาอะสังเกตโลโก้ Cold Steel จะเปลี่ยนกล่องก็เปลี่ยนสินค้าข้างในเหล็กก็เปลี่ยน เช่น Cold Steel Code 4สมัยก่อน AUS 8 กล่องสีฟ้าผมเขาก็ถามผมอย่างนี้เขาถามว่าของแท้ไหมครูผมก็บอก ทำไมเหล็กมันไม่ใช่ S35VN อ่ะ ผมก็เลยบอกเขาว่าถ้างั้นนายลองไปถามคนที่เขาขายดูสิถามแบบมาถามผมเนี่ยถามเลยว่าแท้หรือเปล่า ผมตอบให้แบบฟันธงไม่ได้เพราะว่า Cold Steel ของก๊อปมันเยอะผมต้องดูองค์ประกอบอื่นเพิ่มด้วยเช่นอย่างที่บอกกล่องอ่ะ พอเขาถามไปก็บอกกล่องไม่มีเอาแล้วมือ กล่องไม่มีก็เอาแล้ว นะครับแต่ก่อนนะผมเคยไปซื้อมีด Gerber รู้จักแบรนด์ Gerber ไหม วางอยู่ตามนี่แหละตามเสื่อนี่แหละ3เล่ม เขาขายเล่มละเท่าไหร่วะ เล่มละ500มั้ง550หรือไงอ่ะ550หรือไงเนี่ยผมก็นั่งเอาวะลองดูวะ แม่งมีดแม่งมาแบบใหม่เลยนะแต่ไม่มีกล่อง เฮีย ผมอยากได้3เล่มแต่ผมไม่ค่อยมีตังค์อ่ะผมขอ3เล่มนี่1,000ได้ไหม เฮียก็ตอบว่าเลยเอาไปเลยหนุ่ม <laughs> กูน่าจะต่อสัก800 <laughs> ไอ้เหี้ยมีด550 3เล่มขายกู1,000เอาแล้วกูก็เอามาแล้ว เก็บมาเลยกลับบ้านมานั่งปุ๊บปั๊บเข้าเว็บไซต์เคาะโป้ง gerberknife.com โป้ง อ้าวเฮียไม่มี <laughs> กูโดนเฮียแล้ว โดนมีดก๊อปไปแล้วก็ซื้อมีดก๊อปมาใช้แล้วไงวะก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ย มีคลาสสอนที่ไหนก็เล่าให้เด็กมันฟัง <laughs> เดี๋ยวกูโดนมาแบบนี้เคยโดนเปล่าสารภาพมาเอามาแชร์กัน ใช่ครับครูก็ ผมแชร์เรื่องก็มีคนแชร์บ้างนะครับเราพบว่าสินค้าที่ไม่มีกล่องแล้วมันดูใหม่ๆจังเลยเหมือนเราจะโชคดีนะแต่ขอโทษฮะ คุณไม่โชคดีหรอกมันโชคดีไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่จะโชคดีเลยอะ ใช่ไหมเนี่ยในอีเมลผมยังมีพัสดุค้างจาก DSL ให้ผมไปรับอยู่เลยอะ หรือว่ามีเจ้าหญิงจากอังกฤษส่งของมาที่เมืองไทยเอาของออกไม่ได้เนี่ย พร้อมจะคุยอะ เยอะแยะไปหมดเลยฮะ ผมไม่โชคดีหรอกและยิ่งสมัยนี้นะโชคดีหายากฝรั่งทำตกสินค้าประมูลมันไม่มี โอ้โหตกมาใหม่ใช่ <laughs> ใช่ไหม แล้วเขาก็พูดคุยกันในการสนทนานั้นผมก็ถามว่าถามเนี่ยเขามีกล่องไหมไอคนตอบฝั่งนู้นเขาก็บอกว่าเขาไม่มีกล่องแล้วเขาก็บอกกับว่าของแท้ครับถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องซื้อขายหน้ามาบัฟอีกไง เราก็เลยสืบค้นไม่ได้ว่าตกลงเนี่ย มันจะออกหวยไหนหนึ่งมันคือของก๊อปที่เขาไม่รู้เขาเชื่อมันมาตลอดว่ามันเป็นของแท้แล้วขายไม่ได้ถูกด้วยนะขายราคาแบบมีดปกตินี่แหละ ไอ้ที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมเอามีดก๊อปมาบอกว่าเป็นแท้แล้วขายราคาของแท้ อันนี้แสบสุดเลยนะคือต้นทุนแม่งต่ำมากอ่ะแล้วมึงได้กำไรแบบเยอะมากอ่ะ นึกภาพออกไหมฮะสมมติเล่มนี้ละกันเนาะเล่มนี้อันนี้ของแท้นะที่ร้านผมจะขายแต่ของแท้เท่านั้น ไอ้นี่บัค112นี่ Slim Ranger นะครับบัค112 Slim Ranger ตัวนี้อ่ะสมมตินะ ผมขายอยู่ 1,390นะเนี่ยสมมติขายอยู่ 1,390 อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มีลูกค้ามา แล้วมีลูกค้ามาซื้อนะครับเนี่ย 1,390 สมมุตินะต้นทุนผม 1,200 ผมก็ได้กำไรประมาณ190 บาท ประมาณเนี้ยนะครับนี่คือของแท้นะ ทีนี้ล่ะสมมุติอันนี้มันเป็นของก๊อปนะผมไปซื้อมา100 บาท พร้อมกล่องผมกล่องอาจจะไปซื้อที่ไหนมาอีกก็ได้ไปหามาแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยของแท้ ไอ้ครูแว่นมันขาย1,390ผมขายให้พี่เลย1,000 ของแท้ด้วย ทั้งที่มันเป็นของก๊อปอ่ะ ไอ้นั่นก็จะได้กำไรเลยนะสบายเลย900ลูกค้าก็เชื่อมั่นมาก็โดนหลอกตาแตกมาก็มี นะครับแบบนี้ก็มี แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราจะสังเกตว่า ร้านเขาขายแท้หรือก๊อปหรือแม้กระทั่งของมือสองของมือสองดูยากนะเดี๋ยวนี้ดูยากเพราะของก๊อปมันก๊อปเหมือนมากเลย ต้องอาศัยชื่อชั้นของร้านค้าเลยครับเป็นหลักเลยผมบอกเลยนะ ร้านไหนที่เขาขายของแท้เขาจะขายของแท้ทั้งหมดเช่นร้านใหญ่ๆอ่ะเขาไม่เอาของก๊อปมาหลอกขายหรอก ขายแล้วมันเสียชื่อนะครับไอ้ได้ตังค์อ่ะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้เสียชื่อมันเรื่องใหญ่นะ บางร้านก็ขายของก๊อปเขาก็ก๊อปทั้งร้านเขาก็ไม่สนใจนะ มันก็แล้วแต่พี่อ่ะไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะกำลังว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเลือกซื้ออาจจะต้องดูที่ร้านดูที่ความน่าเชื่อถือของร้านนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ถ้าขายก๊อปก็บอกไปเลยว่าก๊อปปี้ ลูกค้าเขารับได้เดี๋ยวเขาเลือกซื้อเอาเองแต่ถ้าบอกว่าของแท้ก็บอกไปเลยว่าของแท้นะครับเพราะมั่นใจได้เลยเพราะว่าคุณมีแหล่งที่มาที่ชัดเจนนะครับว่าได้สินค้ามาแบบไหนได้มาจากทางไหนสินค้าดูตรงไหนว่าแท้หรือก๊อป ของผมตรวจสอบได้นะครับสามารถตรวจสอบกับเว็บไซต์ก็ได้ว่าที่ผมบอกนะรุ่นนี้มันคือแบบเนี้ยเหล็กแบบเนี้ยเบอร์เนี้ยรุ่นเนี้ยไม่มีก๊อปหรอกแต่ถ้าบัคมีก๊อปมันจะก๊อปเป็นรุ่นอื่นก็มีนะครับ อ้าวแล้วของก๊อปไม่ดีเหรอเราไม่คุยตรงนั้นเนาะมันเป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์อ่ะผมขายแต่ของแท้อย่างเดียว ง่ายๆเลยสะดวกดีนะครับมันมีแบรนด์สินค้าเพราะนั้นเราเชื่อมั่นในแบรนด์สินค้าก็เชื่อมั่นได้ถึงคุณภาพของสินค้าที่คุณซื้อไปอ่ะโอเคไหมเพราะว่า มีดที่มันก๊อปปี้อ่ะที่ผมเคยซื้อมามันจะเสื่อมสภาพเร็วมากเลยครับแต่ราคามันไม่แพงนะไอ้เกอร์เบอร์3เล่มนั่นน่ะ เสื่อมสภาพเร็วมากนะครับแรกๆมาใหม่สวยอย่างนี้เลยแต่พอใช้ไปใช้ไปโดนแดดโดน UV สักพักแม่งบุบพังเร็วมากนะครับแต่ มันถูกอ่ะ แต่ที่ผมซื้อมาตอนนั้นน่ะคือไอเราก็ไม่กล้าถามคนขายใช่ไหมกลัวเขาด่าเอาเราก็ต้องดูเอาอ่ะทีเนี้ย ถ้าเป็น สมัยนี้นะผมถามเขาตรงๆเลย เขาจะได้ตอบแบบง่ายๆเลย วิธีตอบง่ายๆก็คือ ไม่ตอบว่าแท้ง่ายๆเลยเราก็จะรู้เลยเช่น ดูเอาแล้วกัน ถ้าดูเอาแล้วกันนี่ การันตีของให้ผมไม่ได้นี่ผมก็ต้องก๊อปแน่ๆแต่ถ้าของแท้เราจะบอกเลยพี่นี่มีแท้ไปแท้ครับผมตอบเต็มปากเลย ผมการันตีให้ลูกค้าได้เลยนี่ของแท้ของแท้จริงๆ แต่ถ้าแบบไม่แน่ใจแบบดูเองแล้วกัน คนขายมันยังไม่แน่ใจเลยก็เอ๊ะได้เลย นะครับกลัวลูกค้าจะโดนแบบไหนรู้ไหมกลัวจะโดนแบบหลังอ่ะก็คือรู้แหละว่าก๊อปวิธีแก้ไม่ให้มัน รู้ว่าก๊อปก็เอากล่องทิ้งไปซะว่าฝรั่งทำตกแล้วก็บอกเนี่ยของแท้ตรวจสอบจากกล่องไม่ได้ด้วยนะว่ากล่องกับยุคนั้นน่ะมันตรงกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรวจสอบไม่ได้ก็ดันทุลังไปเลยอ่ะ ทีนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าแล้วว่า ลูกค้าจะมั่นใจที่จะซื้อหรือไม่นะครับ อย่างที่บอกอ่ะร้านค้าที่เขาขายเราอาจจะโชคดีก็ได้นะแต่ผมว่าเจอได้ยากมากที่คุณจะโชคดีอ่ะ อ้าวครูแล้วร้านของก๊อฟบางทีก็มีมีดแลนขายด้วยนะนั่นไง มีดแลนเนี่ยมันมีขายทุกร้านแหละ <laughs> มันเป็นมีดของแท้มันเป็นมีดโรงงานแม่งเข้าได้หมดมันไม่ได้มีแบรนด์สินค้าเพื่อจะมาสนใจอะไรมันบางทีมันขายบนเสื่อกับมีดก๊อฟด้วยนะไอ้มีดแลนเนี่ยไอ้มีดศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันไม่ธรรมดานะเว้ยผมบอกก่อนนะ ร้านผมก็มีมีดแลนขายและหลายๆร้านที่เขาขายของแท้เขาก็มีมีดแลนขายเพราะมีดแลนมันไม่ใช่มีดก๊อปมันเป็นมีดแท้ แล้วคนที่ขายของก๊อปก็เอามีดแลนไปขายด้วยก็เพราะว่ามันเป็นมีดแท้ราคาถูกแล้วมันก็ขายได้ดีมากๆด้วยไงใช่ป่ะ แม่งเข้าได้ทุกร้านไอ้มีดเวนเนี่ย <laughs> มีดแลนนะไม่ใช่รุ่นนี้นะรุ่นนี้เป็น Buck 110 Slim Ranger นะครับมันมีหลายสีให้เลือกก็ลองสอบถามมาช่วงไหนมีสีอะไรนะครับ Buck เนี่ยจะเป็นมีดที่ แบรนด์อเมริการาคาไม่แพงอ่ะนะครับไหนๆหยิบมาก็เหลาสรรพคุณหน่อยนะฮะวันนี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับสินค้าก๊อปปี้เนาะนะถ้าเป็นทั้งผู้ขายผู้ซื้อเขาจะสบายใจ แล้วยิ่งเป็นผู้ขายนะอันนี้ผมมาแชร์แล้วกันอย่าหาว่าสอนนะบอกเขาไปตรงๆเลย จริง ลูกค้าจะมั่นใจมากเลยว่าอย่างน้อยคุณพูดความจริง ว่าเฮ้ยเนี่ยของสำเนาพี่หรือที่เขาเรียกก๊อปปี้นั่นแหละผมขายมีดก๊อป มันราคาไม่แพงไงพี่พี่ก็ได้ซื้อไปลองเล่นก่อนก่อนที่พี่จะซื้อของแท้นี่จุดขายผมช่วยหาจุดขายให้ด้วยนะ <laughs> เนี่ยพี่ซื้อของก๊อปไปเลยมันจะคล้ายๆแบบเนี้ยระบบมันจะเป็น black lock แบบนี้แหละก่อนที่พี่จะไปซื้อของแท้กับร้านครูแว่นมานะพี่ซื้อของก๊อปไปลองเล่นดูก่อนว่าถ้าพี่ชอบพี่ก็ไปซื้อของแท้มาเล่นแต่ถ้าพี่ไม่ชอบพี่เสียตังค์แค่ตรงนี้100 200พี่สนุกสนุก บอกเขาไปเลยว่ามันเป็นของก๊อปปี้ลูกค้ายินดีสบายใจอย่างน้อยกูรู้แล้วว่าก๊อปกูไม่พะวงอ่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่บอกดูเอาเอง ผมก็เลยบอกลูกค้ากลับไปว่า เอางี้ถ้านายซื้อของแล้วเนี่ยไม่ว่าจะแท้หรือก๊อปนะแล้วนายซื้อมาแล้วเนี่ยนายไม่สบายใจนะนายอย่าซื้อ ไอเนี่ยแถวบ้านกูเรียกความสุข กูซื้อแล้วกูต้องมีความสุขถ้าซื้อแล้วมานั่งพะวงมันแท้ไหมวะจิตใจไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ทำงานทำการไม่ได้แล้วกูพังแล้ววันนั้นกูเฟลแล้ว เฮ้ยแท้เว้ยเอ้ยมั่นใจ มีความสุขจ่ายตังค์กูต้องมีความสุขดิไม่ใช่จ่ายตังค์นี่ไปนั่ง ไม่เอา ก๊อปปี้เอ้ยก๊อปปี้เว้ย ไอ้เหี้ยก๊อปยังมีความสุขอ่ะ เอาใช้มาจ่ายตังค์แล้วเอ้ยมีความสุขเว้ย บอกเลย ใช่ป่ะ หรือแบบ พี่วันนี้หนูไม่อยากทำงานเลยพี่อย่าเลือกหนูแล้วกัน ก็ดีกูมาหาความสุข มึงหม่นมานี่มึงทำงานไม่ได้กลับบ้านไป น่ะ เห็นไหมจบสวยหมดแต่ ถ้าไม่บอกเลยมึงเอามาก็ได้บริการที่ไม่ดีใช่ไหมมึงควรจะกลับบ้านไปแล้วร้านเขาเสียด้วย คุยเรื่องอะไรวะ <laughs> ประมาณเนี้ย นะมาเล่าสู่กันฟังนะเผื่อมีเรื่องอะไรก็แชร์กันมาได้ดีครับ